ยกเว้นแม้กระทั่งมดตะแดงแมงตัวน้อยสิงสาราสัตว์โปรดให้
Không ngoại trừ cả
หมด
kiến côn trùng
都不要除 外吧，对那些小动物啊、小蚂蚁啊、小虫，
bò cạp,
สิ่งมองเห็นสิ่งมองไม่เห็น
全部都度化。
มันก็โปรดให้
thứ nhìn thấy, thứ nhìn không
หมด
看得见的、看 不 见的，全部都度化吧。
thấy sẽ độ cho hết.
ไปด้วยกันนั่นแหละ
Đi cùng với nhau ấy.
都同步一起的，
ทุกอย่างไปด้วยกันนั่น แหละ
所 有事都 共同
Mọi thứ đi cùng với nhau ấy.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วย กันนั่นแหละลูก
Không lấy cả lấy cả không lấy đi cùng với nhau ấy.
步的，要 和不 要都 不围绕吧。
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปด้วยกันนั่นแหละ
Không dính cả dính cả không dính đi cùng với nhau ấy.
共 同一 起 的执 和 不执 都不执吧，
ได้คลายช่วยหลุดช่วย
这样
ไปด้วยกัน
Thế thì giải tỏa cùng giải thoát đi cùng với nhau.
才能 解 脱一 起放开。
ให้มันเข้าไปสิ มดตะแดงแมงตัวน้อยสิงสาราสัตว์มองเห็นมองไม่เห็นก็แผ่ให้มันเข้าไป
都给掉它吧，看得见看不见的，小蚂小动物，
โปรดได้หมดแหละไม่มีอะไรที่โปรดไม่ได้หรอกเออ
全部都度化，没有什么度不了。
แต่เรื่องการจบนั่นเดี๋ยวก็มาสรุปร่วมกันแต่ละยุคแต่สมัยก็มาสรุปจบร่วมกันไป
每一时代啊，这样都是来帮助我结束的，帮助一个这样。
เปิดลูกทุกอย่างทุกอย่างดำริเข้าไปเลยลูกทุกอย่าง
所有都全面进去吧，所有
เออเดี๋ยวมันจะได้เปิดไปด้วยกัน
这样才能共同一起打开。
ทำมัวแต่ทรงเอาไว้มันก็ดอกบัวมันก็ไม่บานแล้ว
如果只顾着保持着，那么荷花就没有绽放了。
บานทิ้งบานดิ
说开就开吧，
เปิดไม่เอาเปิดลูกไม่เอาตัวไม่เอาเอง
开不要开，不要那个不要的东西。
ทั้งมองเห็นมองไม่เห็นก็ไปด้วยกันเลยนะฮะ
不管看得见看不见，就共同行动，
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกัน
顾和不顾都顾，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเดี๋ยวมันคลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกันเอง
共同一起来，要和不要都不要，这样子自发的帮助消散，帮助出来。
อย่าไปดูเฉยๆถ้าไปดูเฉยๆมันช้ามันโปรดกันแบบไม่จบง่ายนะ
不要这样平常的看，平常的看的话，那么就是慢，
ข้างนอกเหนือตัวดูเข้าไปอีก
它就不会顺利结束。你要要超越那种
ไหม้มันทั้งไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยกันนั่นแหละไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันนั่นแหละเออมันจะกลายเป็นดับล้างไปพร้อมกับตัวดูตัวรู้อ่ะ
所见，共同一起的不和不互都不，不和不互都不，这样的话，自发的跟所知所见同步的清醒，
อย่าไปดูเฉยไปรู้เฉย แต่อย่างเนี้ยแม้จะมดตะแดงแมงตัวน้อยเดี๋ยวมันก็จะหมดอายุรกรรมไวขึ้น
不要光只是平常的知，平常的见，这样子哪怕是小动物、小蚂蚁啊，这样它会成为
เดี๋ยวมาเกิดเป็นภาษาเดียวกันฟังภาษาเดียวกันรู้เรื่องมันจะได้สรุปจบไปด้วยกัน
这样子更快速的结束，到时候成为同一个维度的时候，才能更容易的去度化。
เออ ต่อไปด้วยกันให้หมดนั่นแหละ ไอ้ที่ฟังภาษาเดียวกันรู้เรื่องมันก็จะได้สรุปจบไปด้วยกันง่ายขึ้น
这样子能够共同的同一个维度的语言，这样才能够更
เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเหมือนกันไปเลย
容易的氛围呢就去结束，就共同一起的观和不观都无关吧，
ไม่เกี่ยวก็ไม่เอาตัวไม่เกี่ยวเอง
无关也不要无关的本身。
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันไปทุกอย่างลูก
所有就都一样的，要和不要都不为要。
เดี๋ยวอนุภาพมันก็คลายช่วย
这样的话，用出能量的话，
หลุดช่วยคลายช่วยยุติช่วยไปด้วยกันหมดแหละ
自发的帮助着，去帮助全面的消散，
ขยันรู้สติล้างรู้สติขยันล้างระลึกล้างตัวระลึกเองเลยว่าขยันล้างตัวล้างเองเดี๋ยว
勤快的勤念清洗前面，就是勤快的清洗它的身体。
สิ่งแวดล้อมมันก็คลายตามกันไปด้วยกันหมดแหละ
那么整个氛围呢，它会共同一起，
ปล่อยให้เป็นไม่ใช่ไปดูเฉยๆรู้เฉยๆดูเฉยๆรู้เฉยๆนี่นานมากเลยเพราะมันแช่อยู่
就是跟着消散。你要会度化，不是光只是平常的吃，平常的见，那种太久了，
มันไม่ได้ดับล้างว่างล้างไอ้ดูเฉยๆรู้เฉยๆเนี่ยเขาเรียกว่ามันแก๊กใครแก๊กมัน
它那种是沉静，它没有去帮助新的清醒空清。
แก๊กใครแก๊กมันกักใครกักมันอยู่นั่น
用平常的知、平常的见呢，会去各自的这种关注啊、针对啊，
สำลีไปสิไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละ
就勤力共同一起要和不要都不为要。
เดี๋ยวอนุภาพมันคลายช่วยของเขาเอง
这样的话，帮助着消散的那个能量，它自动的运作，自发的去帮助消散。
คลายช่วยไปเองเลย อย่าไปดูเฉยๆเอาไปดูเฉยๆมันก็เหมือนกับ
不要光只是平常的吃，
กักใครกักมัน
平常的吃就是各自各的关注，
แก๊กใครแก๊กมันอยู่นั่นแหละ มันจะช้ามากอืม
那种就特别的慢，
บอกกันแบบไม่ฉับพลันอย่างนั้น
度的那种都没有很迅速的，
ช่วยเลยอ่ะเหมือนกับคลายช่วยไปเลย
就帮助的吧，就帮助消散吧。
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลยทุกความรู้สึกนึกคิดจิตอารมณ์
同步的跟所有的感觉、情绪、受觉，要和不要都不为要的。
ทุกขณะแห่งการดูการรู้การเห็นน่ะ
每一个所知所见，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลย
同步一起的要和不要都不为要。
ทุกสภาวะ ลักษณะของนามธาตุนามธรรม
每一个受觉特征、性质、
ไม่ใช่การเอาซ้อน
具象、抽象，
ไม่ใช่การเอาซ้อน
不为要掺杂。
จิตไม่ใช่การเอาซ้อนจิต
意识不是以要掺杂到意识，
สภาวะไม่ใช่การเอาซ้อนสภาวะ
受觉不是以要掺杂到受觉。
รูปนามไม่ใช่การเอาซ้อนรูปซ้อนนามรู้ไม่ใช่การเอาซ้อนรู้
具象、抽象，所知所见
เห็นไม่ใช่การเอาซ้อนเห็น
不为要掺杂。
ไม่เอา แม้กระทั่งตัวไม่เอาเองดิ
连不要本身也不要，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลยมันจะคลาย
要和不要都不要吧，
ทิ้งคลาย
这样才能消散都消散，
มันจะได้คลายทิ้งคลายจากบัวบานทิ้งบานลูก
才能消散都消散，
มันจะมีผลอะไรเล่ามันก็มีผลต่อวัฏฏะภาครวมทุกสิ่งทุกอย่าง
荷花都荷花，它会有什么样的效果？
มันทำให้คลายช่วยไปด้วยกัน
它会去帮助所有一起同步一起
คลายตามๆกันไป
得到消散，跟着一起消散。
นอกไม่ใช่การเอานอกในก็ไม่ใช่การเอาใน
外不是要外，内不是要内，
ธรรมไม่ใช่การเอาธรรมโลกก็ไม่ใช่การเอาซ้อนโลก
不要，世间也不是以要掺杂到世间。
ธาตุขันธ์อินทรีย์อายตนะผัสสะสัมผัสไม่ใช่การเอาซ้อน
身心识是主用关联关系，
เห็นไม่ใช่การเอาซ้อนเห็น
不是要掺杂，见不是以要掺杂要，
รู้ไม่ใช่การเอาซ้อนรู้แต่นั้นที่มันจะไม่ใช่การเอาซ้อนได้ลูกก็ต้องสรุปล้างดีๆ
知不是以要掺杂知，能够不以要掺杂，那么就要都总结清楚，
ทุกอย่างก็จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลยลูก
所有就是从不变成
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองมันเหมือนกันไปสรุปล้างสรุปดีๆ
连不要也不要，好好的总结清楚总结，
แล้วมันจะไม่ใช่การเอาซ้อนไปเอง
这样的话，十七八个
หมดภพหมดภูมิมันจะเลิกความเป็นสังสารวัฏให้เอง
不为要掺杂，完结一些维度，它七八个帮助结束那些为轮回维度，
สรุปล้างสรุปไปเรื่อยๆมันจะเกิดการช่วยกันไปเอง
不断不断的总结清楚总结，这样子自发的产生帮助，
เป็นเนื้อหามหากรุณาไปเอง
自发的为大悲的内容，
ไม่ใช่ทำเป็นนิ่งทำเป็นใบ้
不是去那种像哑巴一样静啊静啊，这个兴奋啊什么的。
ทำเป็นจักหยังเป็นหยัง ตัวไม่มีมันก็ต้องล้างตัวไม่มีเองนั่นแหละ
因为没有的话，也要清除没有的本身，
ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
连没有的本身也没有。
ไม่ใช่ไม่มีอะไรก็ไม่ก็ไปอยู่แค่ไม่มีอะไรอยู่งั้นมันไม่มีมันก็มีมันก็มีตัวไม่มีนั่นแหละ
不是说没有什么，然后就待在那里没有没有，它就有那个
ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเองน่ะสรุปล้างสรุปไปเรื่อยอย่าให้เหลือ
没有，所以就是连没有也没有，不断的总结清楚总结，都别让剩余。
ดำริที่ตรัสรู้กันในตัวดำริเองนี่เลยนุสติที่มันตัดกันในนุสติเองอย่างนี้มันจะมีประโยชน์ต่อสังสารวัฏแบบ
前面断除了情本身的情就是断除法的总结，
วัชระ
这样的话，它就是有一个很清楚的帮助的轮回时间
แบบวัชระคือแบบฉับพลัน นี่หนึ่งดำริเนี่ยที่มันล้างกันในดำริเองเนี่ยมันมันมีความฉับพลันในการล้างช่วยสังสารวัฏไป
断除。前面清楚前有了一个情缘，它同步断除期待，
พร้อมกันนั่นเลยขณะเดียวนั่นเลย
就从兴趣的帮助清楚的轮回时间，
มันเป็นไปเองเลย
它会激发生成自动那一念的执着。
ก็ไม่สิทุกอย่างอ่ะ
就不把所有，
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง
连不也不，
ไม่ไม่เอาไม่
不不要不，
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
连不要本身也不要，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
要和不要都不要，
อนัตตามันไม่ใช่การเอาอนิจจังมันไม่ใช่การเอาลูกไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
无我它不为要，无常不为要，要和不要都不为要的。
ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมันไม่ใช่การเอา
所有的法它不为要，
ธรรมทั้งหลายอนัตตาธรรมทั้งหลายอนิจจัง
所有的法无我，所有的法
มันไม่ใช่การเอา ดังนั้นเมื่อไปหลงเอาซ้อนลงไปในธรรมมันก็เลยกลายเป็นสังสารวัฏในธรรม
它不为要。所以当你有个要掺杂到法里，那就变成
วนเวียนอยู่กับธรรม
轮回的法，循环轮转于法，
เป็นภพเป็นภพเป็นภูมิในธรรม
不断的打消法的维度。
ตรัสรู้ว่าให้ตรงๆแต่ดัน
我是在帮你断除痴，可是你没有断除，你拿来去挑。
ไม่ตัด ดันเอามาติด ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ได้ให้เอา
诸法没有让你去要，
เพราะว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงมันไม่เคยเอาใคร
因为所有的法，它不曾要谁，
มีแต่ใครไปเอาธรรม
而是只有谁在去抓取法。
นั่นแหละไอ้โลกตัณหามันเสี่ยมอุปทานมันเสี่ยม
被欲望所掺欲求所创造，
ทุกอย่างมันไม่เอาตัวมันเอง
所有其本自身没有要
มันไม่ใช่เอาตัวมันเองมันไม่ใช่การเอากันในตัวมันเอง
它不是去要取本自身，
ในทุกอนุแห่งโลกธาตุ
在整个轮回世间的所有要素
โลกธรรมทั้งหลายเนี่ย
都要
มันไม่ใช่การเอากันในสภาพในสภาวะของมันเองเลยแม้แต่น้อย
都要它本自身就没有要去取它本自身的心
อนิจจังทิ้งอนิจจัง
无常跟无常，
อนิจจังทิ้งอนิจจังเปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนปรับทิ้งปรับกันอยู่ตลอดเวลา
无常跟无常一直都在无常变化，
มันไม่เคยปรับเอาปรับมันไม่เคยเปลี่ยนเอาเปลี่ยน
它不停变化要变化，
มันไม่เคยอนิจจังเอาอนิจจังลูกตรัสรู้ให้ตรงๆ
它不停无常要无常，是很直接的帮助断除的，
แต่ไปหลงเอาซ้อนกันไปเองเจริญเอาเจริญปฏิบัติเอาปฏิบัติบำเพ็ญเอาบำเพ็ญมันก็เลยกลายเป็นเปรตในธรรม
是自己里面去发烦恼，求多要升华，就只要去这种烦恼情境，所以才变成了
นี่ก็เฝ้านานเลย
恶鬼般的人。这样的话就是很久，
พรหมโลกยาวนานเทวโลกยาวนาน
就很长时间的这种
ภพภูมิยาวนานเลยทีนี้
黄金界啊、天堂啊、维度啊，就很长时间的这种业力世界，
เป็นวิบากเลย
它就是业，
วิบากก็คือลำบากนั่นแหละ
业就是苦，
ต้องยาวนานไปกับมันเนี่ยเรียกว่าลำบากไปด้วยกันทุลักทุเลไปด้วยกัน
很长久的时间就是很长久的共同一起的，很痛苦的，不像样的。
อนิจจังเนี่ยมันเปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนปรับทิ้งปรับตลอดเวลา
无常，它一直在变化跟变化，
มันไม่มีเปลี่ยนเพื่อเอา
它就没有说变化是为了要变化，
ปรับเพื่อเอาปรับเปลี่ยนเพื่อเอาเปลี่ยน
调整是为了要调整，
ไม่มี
就没有。
สรุปล้างสรุปดีๆ
好好的总结，清楚总结。
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเลยลูกทุกอย่างแล้วมันจะไม่มีเลยทั้งผู้บรรลุผู้ไม่บรรลุ
所有这都一样的，最好不要都不要，这样的话就没有什么开悟者不解脱者，你们就是一样的无。
เรียบร้อยไปเลยเรียบไร้ไปเลยลูก สุญญตานิพพานของแท้ไปเลยโดยภาษาสมมุติอีก
就是真正的无量空涅槃，小孩子比喻出来的用词，
มันจะไม่มีเลยผู้บรรลุผู้ไม่บรรลุผู้นิพพานผู้ไม่นิพพาน
就没有什么开悟者、不开悟者、涅槃者、不涅槃者，它就没有。
มันจะไม่มีเลยลูก จะเรียบไร้ไปเอง
它自发的无，
มันมีผู้บรรลุมันมีผู้นิพพานผู้ไม่นิพพานก็เพราะเศษกรรมเศษวิบาก
有开悟者，有涅槃者，不涅槃者，就是因为有烦恼
จากไอตัวมุ่งหวังตั้งเอามาจากการสำคัญผิดบ้างคำ
就是来自于什么一起来和把它
การหลงสำคัญถูกบ้าง
说错了
การหลงสำคัญในตัวเองบ้างการหลงสำคัญในตัวตนบ้าง
重点，然后去自以为错啊，自以为是啊，
สิ่งเหล่านั้นแหละเรียกว่า
就这些呢，
วิบากของทิฏฐิมันหลอกมันหลอน
它就是出现的业障，
มันทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าบรรลุไม่บรรลุ
它就是让你感觉开悟了不开悟了，
เรียกว่าตัณหาทิฏฐิมันหลอน
就是被知见所惑，
อุปทานมันหลอน
欲望所驱。
ตรัสรู้ให้ตรงๆธาตุอนัตตาธรรมอนัตตาธาตุอนิจจังธรรมอนิจจัง
很直接的帮助断除去的一切无我法无我法无常，
แม้แต่ทุกข์มันก็ไม่เอาทุกข์อยู่แล้วลูกทุกข์อนิจจังในทุกข์ทุกข์อนัตตาในทุกข์ฉะนั้นทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ต้องไปเสือกละมัน
哪怕痛苦，它本来就没有要痛苦也不痛苦也是无常的苦，苦也是无我的，所以所有的苦你不用去八卦的、多管闲事的去放下它。
ฟังไว้ดีๆนะ ถ้าทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเสือกไปละมันแล้วก็มันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
所有的苦你多管闲事去放下它，会发生什么知道吗？
เกิดทุกข์ตัวใหม่ ก็ทุกข์จากการไปคอยละทุกข์นั่นแหละ
就产生了新的痛苦，就是放下痛苦的苦，
เรียกว่าเป็นทุกข์ประดิษฐ์ ทุกข์ปรุงแต่ง
就是装扮起来的苦，
ทุกข์รังสรรค์
就是
ทุกข์ที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นด้วยตัณหา
精心设计的苦，苦
พยายามจะละทุกข์พยายามจะละทุกข์ก็เรียกว่าทุกข์ประดิษฐ์
被欲望装扮起来的努力的去放下痛苦，
ทุกข์ที่เป็นสมุทัยทุกข์ที่เป็นเหตุ
这叫做为苦因的苦，
ดังนั้นทุกข์มันไม่เคยเอาตัวมันเองลูกมันทุกข์แล้วแล้วไปตลอดในทุกอนูแห่งทุกข์
为因的苦。其实苦它本身不曾要谁自身，苦它都是无要自己的，
ทุกข์มาแล้วแล้วไปตลอดในทุกอย่างแห่งทุกข์
它本来就是过了就过。
ทุกข์มันแล้วแล้วไปตลอดในทุกขณะแห่งทุกข์ไง
每一个苦，每一个苦，它一直是过了就过。
แต่ในเมื่อไม่ตรัสรู้ตามความเป็นจริงก็ไปลึงมันไว้ไปดึงมันไว้ไปปฏิฆะมันบ้าง
但是你没有从现实中觉悟，那你总是去
ไปผลักไสมันบ้าง
可能去争执啊，或者是去
ไปต่อต้านมันบ้าง
对它，或者对抗它呀，
ไปรังเกียจเดียดฉันมันบ้างมันก็เลยก็เลยกลายเป็นทุกข์ประดิษฐ์
或者去嫌弃它呀，所以才变成了
ซ้ำซ้อนขึ้นมาเรียกว่าตัณหาเสี้ยมแห่งทุกข์
一种新的苦因，也叫做欲望掺杂在苦中，套说的苦。
สรุปดีๆไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
好好的总结，连不要本身也不要，
เดี๋ยวมันจะไม่มีผู้ทุกข์ผู้ไม่ทุกข์ไปเอง
这样的话，他自发的没有
มันจะไม่มีผู้บรรลุผู้ไม่บรรลุไปเองลูก
苦的人和不苦的人，他自发的没有什么开悟的人，不开悟的人，
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
连不要本身也不要。
ไอ้ที่หลงเอามาอุปทานผนวกจิตมาอุปทานผนวกตัวรู้มาอุปทานผนวกตัวเห็นมาเนี่ย
那些你要的欲望所提供那些
เดี๋ยวมันจะสลายเลยอุปทานตัวเนี้ยสมุทัยตัวเนี้ยมันจะสลายไปเอง
那个见呢，它自发的会打死，自发面的苦因，它自发的不会打死。
พอไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมันจะไม่เหลือแม้กระทั่งคายทิ้งคายก็ไม่เหลือ
当连不要本身也不要，这样的话，连消散丢消散都不会存留。
มันจะมีผลข้างเคียงกันตรงที่มันเริ่มคลายทิ้งคลายกันไปแล้วดอกบัวที่มันบานทิ้งบาน
像它自发的能够影响到周围
เดี๋ยวมันก็ไม่เหลือแล้วทั้งตูมทั้งบาน
更像荷花是开丢开，它不久收和开都不会存，
ทุกอย่างในโลก
所有的环境，
มันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองอยู่แล้ว
它本身就是连不要本身也不要
มันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาอยู่แล้วลูกทุกอย่าง
所有。
ตรัสรู้ไว้ให้ตรงๆแต่มันก็ไม่ไม่ยอมตรัสรู้ตามมันมันมันมัวแต่ไปเสาะแสวงแกว่งหาตั้งเอาทำเอาบำเพ็ญเอา
你直接的帮助正确，它是不愿意跟着正确他只顾着去追求啊、找啊，
ไปเอาในสิ่งที่ไม่เอาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
这些需要啊，不要那些不为要的，那会发生
ไปหลงเอาในสิ่งที่มันไม่ใช่การเอาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคือความเหน็ดเหนื่อยเรียกว่าตัณหาเสี้ยมตัณหาเสี้ยม
什么？去要那些他不为要的，那会发生就是累啊，被欲望所教唆，
ความเหน็ดเหนื่อยไม่ล้าลูก
又累又乏，
แล้วก็ยังสร้างความเข้าใจผิดคิดว่ามันจะยึดได้พยายามยึดอยู่อย่างนั้นแหละ
而且还制造了那些错误的这种认知，认为能够抓取得到。
ไปเอาในสิ่งที่มันไม่เอาใคร
去要那些他不要谁的，
ถ้าในตัวหลงเอาตัวเนี้ยเรียกว่าตัณหามันเสี้ยม
那那些你要的这种是被欲望所教唆。
รู้เนี่ยมันไม่เคยเอาใคร
其实他不曾要谁，
ทุกวันเนี่ยมันได้แค่อุปโลกรู้ใช้รู้ชั่วคู่ชั่วคราว
就每一天他就只是暂时性的想用，然后这个知你不要认为
อย่าคิดว่าเป็นรู้ของตัวเอง อย่าให้ตัณหามันเสี้ยม
这个知是我的，不要被欲望所驱。
ตัวเห็นนี่ก็เป็นธาตุที่สุปโลกใช้ชั่วคราว
那个见，它也是被虚构者暂时使用的元素，
มันไม่ใช่เห็นของใครจริง แล้วมันไม่เคยเอาใครตัวรู้ตัวเห็นเนี่ย
它不是谁谁的见，而且那个知和见它不曾要谁，
รู้มันไม่เอาไอ้ตัวผู้รู้เองเห็นมันก็ไม่ได้เอาไอ้ตัวผู้เห็นเอง
知它不曾要知者，见它也不曾要见，
อะไรรู้ไหมล่ะไอ้ตัวผู้พาเห็นเนี่ยตัณหานั่นเอง
是什么叫做是见？
ตัณหาที่มันคอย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 
欲望，欲望渴望的出现，
คอยรู้คอยรู้คอยรู้อะไรมันเรียกว่าตัณหาลักษณะ
还有所有的出现呢，
ภาวะตัณหาลูกวิภาวะตัณหาตัณหาลักษณะ
这就是欲望的特性，欲求的特性。
คอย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 
就是刻意的、刻意的、刻意。
มันก็ตัวรู้มันโดนตัณหาเสี้ยมตลอดไง
就是那个知嘛，它一直都被欲望
ไอ้รู้จริงๆเนี่ยมันธาตุที่อนัตตาอนัตตาธาตุมันไม่เอาใคร
真正的知的话，它就是无我的元素，它不要，
มันไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของของจริงหรอก
它就没有真正的自己的
รู้เนี่ย เป็นธาตุอนัตตา
老板跟主人，它就是无我，意思这个元素它本来就不是元素的自身，
ธาตุที่มันไม่ยึดกันอยู่แล้วในธาตุของมันเอง ตัณหาอุปโลกใช้ตัณหาอุปโลกใช้มันตัณหาอุปโลกใช้มัน
欲望
ใช้แล้วมันก็แล้วไปใช้แล้วมันก็แล้วไป
制作起来用完了，用完了就用。
แต่เมื่อไปฝึกเอามันก็เกิดโทษทันที
但当你去修持要，那么就会
ก็เหมือนกับเอาในสิ่งที่มันไม่เอา
超越，就好比要那些他不要，
มันก็กลายเป็นหลอนอยู่อย่างนั้นน่ะหลอนหลอนหลอนอยู่อย่างนั้นน่ะตัวเองตัวเองตัวเองแบบเลื่อนลอยอยู่อย่างนั้น
那就是不断的就是我执，
หลอนหลอน
单纯的我执，
ก็ไม่สิ
就不吧，
ไม่แม้กระทั่งไม่เอง
连不也不，
ไม่ไม่เอาไม่
不不要不，
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองทุกอย่าง
连不要本身也不要所有，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
要和不要都不要。
นี่เรียกว่า สรุปล้างสรุป
这叫总结清洗总结结束清洗结束的本身，
จบล้างตัวจบเอง แล้วก็พร้อมกันไปทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้เป็นมหากรุณาแห่งการจบช่วยไปด้วยกัน
然后跟所有的共同的，这样的话才能形成大慈大悲的共同的结束。
ไม่ใช่ไปเจริญอะไรลูกไปปฏิบัติอะไร
不是去发展什么，修持什么孩子，
ตัณหาเสี้ยมอยู่นั่น
总是被欲望狂出，
ก็ไม่สิ
就不吧，
ตัดตรงๆตรงต่อการตัดตัวตัดเองนั่นเลย
直接的剪断，将那个剪掉，剪的本自身为
ยุติตรงๆตรงต่อการยุติตัวยุติเองนั่นเลยลูก
直接的停止，将那个停止掉停止的这个结束，
ก็ไม่สิ ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง
就不吧，连不本身也不。
ไม่ไม่เอาไม่
不不要不，
เนี่ยพร้อมกันเลยทุกอย่างก็ไม่สิ
所有都共同的，就不吧。
ไม่แม้กระทั่งไม่เอง
连不也不，
ไม่ไม่เอาไม่
不不要不，
เอออย่ามันออฟไซด์ดิ
不要让其出界，
ไม่แม้กระทั่งไม่เองนี่เรียกว่าต้นหมดต้น
连不本身也不，
ต้นเหตุหมดตัวต้นเหตุเอง
从那个因起根上结束，
ตัวเริ่มหมดตัวเริ่มเอง
那个开始也结束也开始。
มันไม่ใช่แบบ ตัณหาไง
它不是那种欲望，
ออฟไซด์ไปเรื่อยอะไรในอะไรไปเรื่อยอะไรในอะไรไปเรื่อยอะไรในรู้อะไรในเห็นอะไรในจิต
出现不断的什么做什么，什么已知，什么已见，什么已闻，什么已内见
อะไรในสรรพสิ่งอะไรในสรรพธาตุอะไรในอะไรไปเรื่อย
不断不断的什么已见，
อะไรในตัวสังเกตอะไรในตัวพิจารณาเรียกว่า
什么与那些观照的，什么与那些分析的，
เป็นธรรมประดิษฐ์ทั้งนั้นเลย
那种都是法的装扮，
เป็นสมุทัยประดิษฐ์ทั้งนั้น
都是苦因，
เรียกว่าตัณหาประดิษฐ์ขึ้นมา
是欲望造作起来的。
เรียกว่าตัณหามันปรุงแต่งตัวมันเองขึ้นมาแล้วมันก็ตัณหามันก็ไปปรุงแต่งตัวรู้ตัวเห็น
欲望装扮的这种欲望起来，然后你欲望就去装扮那个所知
ปรุงแต่งอินทรีย์ปรุงแต่งอายตนะเสียมเสียมเสียม
见跟心识是不断的去挑拨，
คอยอย่างนั้นคอยอย่างนี้คอยอย่างนี้คอยอย่างนั้นเสียมเสียม
会的是这样，会的是那样，不断的去教唆挑拨。
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองดิ
就连不本身也不吧，
ต้นหมดต้นเลยตัวต้นหมดตัวต้นเลยตัวเริ่มหมดตัวเริ่มเลย
从根上结束于根吧，
เนี่ยยุติตัวยุติเอง
开始结束于开始，
อย่างนี้นะ
这就是停止到停止，
สั้นหมดสั้น
短结束短，
แม้แต่แม้แต่มันสั้นอยู่มันก็ยังมีอยู่มันน่ารำคาญ
哪怕短的还有，我们还是难受的。
มันไม่มีโมกไม่หมด
它还没有丢尽，
ตัวหมดเองมันไม่เกลี้ยงตัวเกลี้ยงเอง
它没有完掉完本身。
สั้นก็อย่าให้เหลือ
连短不该要去什么吧，不短不长吧。
ไม่สั้นไม่ยาว หมดทั้งตัวเริ่มหมดทั้งตัวจบ
你的开始也结束，你的结束也结束。
ก็บอกแล้วหมดตัวหมดบานก็บอกแล้วเนี่ยไม่เหลือทั้งตัวไม่เหลือทั้งบาน
都说了，收和开都结束，收和开都不成立的。
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเลยลูกทุกอย่างดำริสิดำริล้างดำริอย่างนี้
这都一样的，要和不要都不一样，就起念吧，就这样的起念清洗起念，
อย่างนี้เขาเรียกว่าตัวเกิดล้างตัวเกิดเอง
就叫生，
ตัวเริ่มล้างตัวเริ่มเอง
清洗生的本身，开始清洗了开始的本身。
มันมีผลในทางมหากรุณาไง
因为它会对你有影响作用的
ตัวเริ่มล้างตัวเริ่มเองเนี่ยมันมีผลในทางมหากรุณา
大慈大悲。
เพราะอะไรเพราะสังสารวัฏนี่มันเริ่มแล้วมันต่อยอดไปเรื่อยๆไง
为什么？因为轮回事件不断的，一开始不断的去接续，
ตอนนี้เมื่อลูกใช้ดำริ ดำริที่มันล้างดำริเองไอ้ดำริของเขาที่มันไม่ล้าง
那么孩子你用起念清洗起念，那些起念没有清洗起念的去起念，
ตัวดำริเองเขาก็จะ ซอฟตามคลายตามไปเองยุติตามไปเอง
它就会跟着一起消散，跟着一起停止。
ตัวใครเริ่มเนี่ยมันเยอะมันเป็นนิสัย
要开始太多了，它就是习性，
ก็เลยต้องสรุปล้างสรุปเรื่อยๆเรื่อยๆล้างตัวล้างเองเรื่อยๆ
所以得不断的总结清洗、总结清洗、清洗到清洗本身。
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองลูกไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอ
连不要本身也不要，连无关本身也无关，就这样子的。
ง นี่ ถ้าไปไม่เกี่ยวอะไรเนี่ยมันก็ออฟไซด์ไปแล้วมันตัณหาพาออฟไซด์ไปแล้วไง
如果去无关于什么的话，已经是出去了，已经被欲望带走了。
ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เองอย่างนี้
连不是本身也不是，
เรียกว่าไม่ใช่ล้างตัวไม่ใช่เอง
这样的话就说不是，清除不是本身。
แต่ถ้าไปไม่ใช่อะไรเนี่ยมันตัณหาพาเสี้ยม
但是你去不是什么的话，那么是
ตัณหามันเสี้ยมแล้วมันออฟไซด์ไปแล้ว
已经被欲望带走，已经出界。
อืม ฟังได้นะภาษา สามัญภาษาปัจจุบันบ้างภาษาบาลงบาลานโบ
这就是人普通的
ลงโบราณบ้างฟังได้เนาะ
言语用词，你不要去结合那些
ภาษาสังคม
有过去的用语，就能听来，都能能听得懂。
ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองนั่นแหละ
如果不是的话，那么就不是那个不是的本身吧，
อย่าเสือกไปไม่ใช่อะไรฟังนะฟังดีๆอย่าเสือก
都别多管闲事去不是的事，
ไปไม่ใช่อะไรฟังดีๆนะ
要好好的听，
เพราะคำว่าเสือกเนี่ยมันออฟไซด์ไงถ้าเป็นภาษานักฟุตบอลก็เรียกว่าฟาวเลย
因为这个所说的多管闲事，它就是出界。
ออฟไซด์มันล้ำหน้าไปแล้วฟาวล์กรรมการเนี่ยไม่มีนกหวีดเป่าแล้วเป่าจนนกหวีดพังหมดไง
裁判都把那个哨子都吹破了、吹烂了，就还在出界。
เดี๋ยวฟาวเดี๋ยวฟาวอยู่แล้ว มันเสือกไปไม่ใช่นั่นไม่ใช่นี่ไปไม่ใช่ตรงนั้นตรงนี้
你去多管闲事去不是一切不是人，
ทำไมมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่เอง
干嘛不不是那个不是的本身呢？
ทำไมมันไม่ย้อนกลับมาไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองมันจะได้จบตัวหลงไม่ใช่
干嘛不再回来那个不是那个不是的本质身，就能结束那个迷去不是？
เอาฟังได้นะ เออ ฟังได้ไม่ได้มึงก็ได้ไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ
能不能听都听进去。
มันออฟไซด์ไง ตัณหามันพาถลำไปข้างหน้าเรื่อย
就出界嘛，欲望总是带着你不断的，就是出界往前了。
ทุกอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง
所有就是源自于连不要本身也不要，就好好的听。
ฟังดีๆนะ แล้วมันเคลียร์เอง
这样子自发的会去处理，
ปรับสมดุลให้เองปรับ balance ให้เองปรับสมดุลให้เอง
自发的帮助你，就是调整了平衡。
ไม่ใช่ไปดัดจริตไม่เอานี่ไม่เอานั่นไม่เอานั่นไม่เอานี่ไม่เอาโน่นนั่นแหละมึงกำลังเอาอยู่รู้ไหมเอาอะไร
不是说去极端的假装的不要这个不要那个，你知道吗？你正在要要什么？要那个不要。
เอาตัวไม่เอานั่นแหละ ก็เรียกว่าตัณหาประดิษฐ์ ประดิษฐ์ตัวไม่เอา
这个
แล้วก็เลยดัดจริตไม่เอานี่ไม่เอานั่นไม่เอาโน่นมันก็เลยไม่สมดุลชักจะเริ่มสุดโต่ง
那个欲望的假装的去造作，不要这个不要那个，然后就开始
กลายเป็นสมถะแบบสุดโต่งนะ
很极端的。
รู้ไหมสมถะสุดโต่งอ่ะ ทำไมมึงไม่เอาตัวไม่เอาเองแล้วมัวแต่ดัดจริตไปไม่เอานั่นไม่เอานี่ไม่เอาโน่น
干嘛就是不要那个不要的自身，干嘛去假装不要这个？
เดี๋ยวมันเคลียร์เองทุกอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละเดี๋ยวเขาจะปรับ
所有就是连不要本身也不要，这样的话，它自发的会去处理，自发的会调整平衡。
smooth ให้เองปรับสมดุลให้เอง ปรับ balance ให้เอง อะไรควรอะไรไม่ควรจะปรับให้เองเลย
什么该，什么不该，它自动的帮你调整。
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นสมถะแบบสุดโต่งไง
要不然的话，它就变成你这种造作性的特别的极端，
โอ้สังสวัสดิ์ก็ไม่ได้ เพราะกูไม่เอาสังสวัสดิ์แล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วมันก็เลย
因为无法度化轮回，因为你不要轮回世界啊，就不要了，
กลายเป็น แคบไปเลยทีนี้
那么就形成很狭隘，
โอ้สังสวัสดิ์ไม่ได้เลย
你就没有办法度化轮回世界。
ถ้าไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองก็เรียบร้อยเลยมันจะไม่เกี่ยวกับเอาแล้วไม่เอาแบบตัณหาไปเอง
如果自己连不要本身也不要，这样的话，它就不会有欲望性的那种
มันจะไม่เกี่ยวกับเอาแล้วไม่เอาแบบตัณหาไปเองอืม
最好不要。
ไปด้วยกันด้วย
而且是同步同时的。
ถ้าถ้ามันไม่ balance กันไปก็แสดงว่า มันยังเอาตัวไม่เอาอยู่
如果没有平衡，那么就是你还在要那个不要，
ไม่เอามันยังเอาตัวไม่เอาอยู่ มันเลยไม่เสถียรกันทั้งหมด
所以才无法一切都平等。
พรึบเดียว ทุกอย่างพร้อมกันไปลูกมันจะได้ทั่วถึงพร้อมกันไป ไม่ใช่แค่ทิศนั้นทิศนี้ ทุกอย่าง ยิ่งไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่เรียบร้อยเลยมันจะไปคาอยู่แง่หนึ่งมุมใดของสรรพสิ่งเลย ยิ่งไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอามากเท่าไรมันจะไม่ไม่คามันไม่ไปตันไม่ไปคาอยู่ในแง่หนึ่งมุมใดของสรรพสิ่งเลยนะ มันจะไม่มีแง่นี้ไม่มีมุมด้วย